เดี๋ยวให้ตากล้องมากินน้ำ สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับไปชวนเพื่อนพี่ลุงป้าน้าอามาดูเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รัวๆเลยนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องแบงค์ฮาเร็ม Channel เช่นเคยนะครับพบกับผมแบงค์ฮาเร็มนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปหาหอยแครงที่อยู่ตามต้นมะระกอนะครับซึ่งภาคอีสานนะครับที่อยู่ในดินเนี่ยไม่ค่อยเจอหรอกเพราะว่ามันสกปรกนะครับแต่วันนี้ครับผมมีผู้ช่วยเดี๋ยวให้ผู้ช่วยมาหาช่วยครับผม ผู้ช่วยเข้ามาเร็ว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  ประมาณ10 คนครับผู้ช่วยผมอ่ะ10 คนรับรองเจ๋งๆแน่นอนเข้ามาเลยเข้ามาเลย เดี๋ยววันนี้ครับเราก็จะมาทำเมนูเป็นเมนู ตำหอยแครงนะครับรสเด็ดเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปหากันเลยครับไปเลย หากัน นี่ครับต้นมะละกอนี่เห็นปะ มันจะมากขึ้น เพราะตรงเบื้องน้ำดินก่อนเนี่ย มาดูกันนี่ว่าจะว่าผมปลูกไว้ใช่ไหม นี่ว่านี่เรียก นี่เสย ผมหาแม่หมอหาแม่หาแม่ โอ้ยนี่ นี่เดียว นี่เดียว ดูนะ หัว ดูนะ นี่ทำไม เหรอ โอ้แบบไง หาด้วยมันหลายอยู่นี่ นี่ โอ้ หาเรื่อยๆผมว่ามีอีก นี่อันนี้มันกำลังจะขึ้นครับนี่ เมื่อกี้ป่ามันยังอ่ะเลยมันกำลังจะปีน เฮ้ยพวกนี้ มันเบิดแล้วพ่อเนาะ นี่ มันนี่มันอยู่ห่างเลยนี่ หาก่อน เออนี่สวยครับ
ช่วยไม่ช่วย นี่นะครับท่านผู้ชม
นี่ช่วงนี้เขาหาไปเลย นี่ เจออีกแล้วครับผมนี่ต้นนี้ต้นใหญ่หนาจะไม่เยอะ เดี๋ยว อันนี้เหรอ อีกแล้วอีกแล้ว โอ้ หลายอยู่ นะ อันนี้ หาไปประมาณ หลายมืออยู่ ซุ่มเนี่ย หาไว้อันนี้หาร่วมกันอาทิตย์หนึ่งครับค่อยจะได้ประมาณนี้ หาร่วมกันอาทิตย์หนึ่ง ตอนนี้หอยแครงเราได้แล้วเดี๋ยวเราไปเก็บบักพริก ต่อ ไปเราเก็บบักพริก โอ้พริกกับพริกอยู่นะ เก็บพริกเนี่ย นี่คือพริกบ้าน บ่ นี่แหละ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมไปหาวัตถุดิบก่อน เดี๋ยวผมมาเฮ็ดให้เบิ่งครับ ไปเลย ครัวฮาเร็มครับ วันนี้ครับ เรียบร้อยครับ ครัวฮาเร็มพร้อมเรียบร้อยครับ วันนี้มีผู้ช่วยเชฟครับ วันนี้เชฟผู้ช่วยเชฟฮาเร็มครับ แนะนำตัวก่อนเลย
สวัสดีครับผม นัทฮาเร็มนะครับผม
นี่ นัดฮาเร็มครับ เรามีสมาชิกใหม่ครับ เดี๋ยวครับก่อนอื่นครับ นี่คือวัตถุดิบหลัก วันนี้คือเครื่องเราจะมีพริก บะเขือเลนครับ บักแนว นาว กระเทียม อันนี้บะแมนนี่แหละแล้วก็พวกนี้ครับเดี๋ยวให้เชฟ ผู้ช่วยเชฟเขาต้มน้ำก่อน ครับจัดการเลยครับผม นี่คือข้าวสีต้มลวกหอยก่อนที่ข้าวสีตำนี่ครับถ้าไม่ลวกหอยนี่กินบ่ได้ว่ามันจะเข้า ลวกหอยต้มน้ำครับ
ไปแห้ง
ไฟแห้งไฟแห้ง ไฟแห้งกับไฟแห้ง พร้อมแล้วพร้อมแล้วเสียบห้าเลี่ยมพร้อมแล้วนี่พร้อมจีโคกแล้ว สุกแล้วครับสุกแล้วเขาจับใส่เลยเนาะครับเนาะ นี่โอแมนเด้ตอนนี้ครับ ระหว่างที่เขาถาเขารอ ระหว่างที่เขาถาเขารอครับ พี่ครับใส่เบิร์ดบ่ใส่เบิร์ด กินได้บ่ อันกินบ่ได้ก็ออก โอ้ได้ก่อนแล้วเนาะเขาเฮ็ดสูตรเด็ดออกก่อน
กินได้บ่ล่ะ
กระเทียมกระเทียม <laughs> เรามีกระเทียมนะ คุณใส่กระเทียมไหม โอ้
อ๋อมันก็ตำฟงแท้
สไตล์ห้าเหลี่ยมก็ บ่นั่นบ่แล้ว มีสเต็ปพร้อมได้คันมีสเต็ปคันมีเพลงมีสเต็ปพร้อมได้ สเต็ปด้วยนัด ฮาเล่ม
สเต็ปหยัง
สเต็ปเต้นด้วย เต้นใส่ <laughs> เต้นใส่เสียงโคกเสียงสาก โอ้ บ่ได้บ่ได้ กระเทียม ตำกระเทียมบ่แหลก ตอนนี้เขาไทยฝนตก ครับ สิ่งที่สิได้มื้อนี้คือหยัง
มันออกเบิดแล้วพะนะบักพริกเนี่ย
ได้วัดกับได้ไข่ เบิ่งเบิ่ง
มันสิเหลือพวกงานบ่ล่ะ
เอา ยังกินบ่ได้ ไปอีกแล้ว
พอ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 
เสร็จแล้ว ใส่หยัง ใส่แนว สดบ่สดบ่สด เยอะ
แม่งแม่ง
มะนาวมะนาวมะนาว เฮ้ย มะนาวครับใส่ลงไปเลย
โอ้ไฟแรงไปพี่น้องไฟแรงไป
ใส่เลยใส่เลย นี่เบิ่งหอยกำลังเดือดนี่พี่น้อง หอยเก็บจากต้นบักฮุ่งครับ แซ่บรับรอง บ่มีขี้ทรายหรอก บอกเลย เอา น้ำกุ้ง น้ำปู
เอาเฮีย
น้ำปลา
มันเหี่ยครับพี่น้องต้องใจเย็นๆ
ผู้ซอยเศษเพชรซ้อนเฮียแล้วตอนนี้ เริ่ม ยังวะ อันนี้น้ำตาลทรายครับเพราะว่ามีน้ำตาลปี๊บเดี๋ยวมื้อไหนซื้อน้ำตาลปี๊บมาติดขั้วห้าเล่มมาอยู่ครับ2 ช้อนครับเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน สูตรห้าเล่ม เปรี้ยวหวาน เสียมนัดเสียมนัด ปลาแดกนะเร็ว
เรามีปลาแดกนะ
ขอเรียกปลาแดกหน่อย ใส่ปลาแดกก่อนโอ้ฝนตกพี่น้องได้เป็นขายอยู่เด้อนี่เด้อ
ปลาแดกก็ให้ได้แก่อยู่พี่น้องเอ้ย
น้ำปลาร้าตาไม่บอก อยากบอกต้องจ่ายเงินมา ตอนนี้เขาบอกอย่างบ่ได้ครับซองห้างบ่ได้ ปลาร้าปรุงสุก สุดไปเลย ใส่อยู่นี่ล่ะ ใส่หอดเลยครับเมื่อย อันนี้ผงนัวครับ ผงนัว ใส่หลายใส่หลายใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยบ่แซ่บ สูตรผมสูตรผม เหลือ นี่คืออะไร มะเขือเหลนมะเขือเหลน ใส่เลย โอ้ยฝนตกแห้งเลยเฮ็ดบาปกันแน่นอน
ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย มีจักได้ดี
ฝนตกไม่กลัวครับกลัวพี่น้องไม่ได้ดู เฮ็ดอย่างเดียว ใส่ไปเลย ตามตากแดดตีลูกว่าท่านเพิ่นว่าเมื่อกี้ แดดจังได เรามีอะไรนะ
มันสุกแล้วนะครับพี่น้อง
นี่เราใส่นี่ด้วย นี่ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น แต่บ่รู้ว่า เขาเจ้าฮ้องขนมจีนโพดบ้านผมฮ้องข้าวปุ้นบ่รู้บ้านซุมเจ้าฮ้องหยัง ข้าวปุ้นข้าวปุ้น ใส่ไปเลย เราใส่ไม่เยอะหรอกใส่นิดเดียว นี่ นี่ มันต่ำกว่าปุ่นเลยดิ ขอซ้อนหน่อยเสียบหนัด ซ้อนหน่อย ซิม ได้รสชาติ
ใส่น้ำปลาหรือยัง
เสียบแล้วเสียบแล้วบ่แล้วใส่แล้ว น้ำนี่เหมือนน้ำปูน้ำกุ้งอยู่นี่ หอยนี่หอยสุกไปนี่
สุกแล้ว
สุกแล้วใส่โลดบัด นี่อันนึงนะครับคือเฮาสิเฮ็ดแบบใส่นี่เลยก็ได้น้ำหอยใส่นี่เลยก็ได้ นี่ ใส่เลย เออนึกว่าสิใส่เลยอีหลีอ่ะ ใส่ลงสวยอยู่เว้ย เสร็จอันนี้เฮาเคลียร์เฮาเคลียร์เฮาพร้อมแล้ว พร้อมรับประทานแล้ว นี่ ดู โอ้ หอย <laughs> หอน อย่าว่าผมเป็นบ้าเด้อผมไม่ได้บ้าเด้อ
แม่นบ่
ที่ทำคือ เพื่อความสุขของประชาชนเราคือคนของประชาชนนะครับ
ใช่นะคุณไม่น่าพูดแบบนี้นะ
เข้าใจไหมครับน้องๆนะเดี๋ยวเถียงกันนะ ไง เสร็จแล้วเรียบร้อย
ไม่หารนะครับ
ตามหอยแครง <laughs> ไม่ใช่เอ้ย คนอะไรจะตลกขนาดนี้ เสร็จแล้ว
ใส่เลยครับ
ไม่ใส่เลยดอกใส่โคกเดี๋ยว นี่ได้แบบนี้ได้ สองเบิ้งข้าวจีน่าพร้อมมีจากกัน สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า 10 สิบบ่แล้ว
แล้วครับคุณเทลงเลยครับ
สิบบ่แล้ว
ตามที่เก่าแล้วนะ
เราเห็นทุกคนยิ้มเราก็มีความสุข
ยัวๆครับพี่น้อง
นี่คือการตำหอยแครง ดูที่จริงมันต้องใส่เส้นบักฮุงครับแต่ว่าบักฮุงเฮาบ่มี หรือว่าบ่มีดอกมีอยู่แต่เฮาขี้คร้านปอก อันนี้ล่ะเฮาบ่ได้ปอก
ยัวครับพี่น้องยัวยัว
โอ้โหเป็นตาแซ่บอยู่เด้
จะแซ่บอยู่เลย โอ้น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
เลยบ่เคยเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่ง บ่ โอ้แน่นอนอยู่ดิเสียบห้าเล่มแน่นอนอยู่ เสียบใดที่ว่าแน่ก็ลองเบิ่งลองเบิ่งคือกันแล้ววะ สู่เสียบห้าเล่มได้ก็มา โอ้ยขอเคลียร์พื้นที่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เคลียร์พื้นที่ก่อน มา พร้อม ของพร้อมอะไรพร้อม
มันผู้เดียวหันละ
จี้หอยจี้หอย ว้ายเฮียเสือไหม
ทำไมมันเหี่ยจังเลยทำไมคุณทำเหี่ยจังเลย
นี่ เสร็จแล้ว นี่ เครื่องเคียง แตง สลัด ข้าวปิ้น <laughs> ข้าวปุ้น
ปุ้น
เนี่ย พร้อม พร้อม ตัวมือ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 
ตบมือตบมือ
ตัวมือ เสร็จเรียบร้อย ลองชิมก่อนพี่น้องลองชิมก่อน
เราจะกินมาทั้งหน่วยเลยนะครับ
เบิ่งเบิ่ง มันยำบ่ได้เว้ย แกะก่อนตัวเนาะ เบิ่ง
แกะจังได้เดี๋ยวนี้หอยแครง
บ่แกะมันกินบ่ได้ดิ
เอาทำไมมันแกะยากจัง โอ้ยเฮีย บ่เอาพี่น้องบ่กิน
แซ่บ มันแซ่บอยู่ดิ
มันคือแกะยากแท้ล่ะ
มื้อนี้บ่เค็มมื้อนี้บ่เค็ม
ไปเฮ็ดบ่สุกบ่
แซ่บไปเยอะ นี่ เบิ่งหอยปากอ่ะ
แซ่บอยู่พี่น้อง
นี่ เออเหี่ยพร้อม ตัวครับเออ
กินตำหอยแครงท่ามกลางสายฝน บ้านใดเขาพาเฮ็ดล่ะพวกเจ้าว่า
กินยั่วๆอยู่สวนทาง กินลวดตากล้องนี่แล้วว่า
โอ้ทำไมมันปอกยากจังเลย เอาหน่วยใหม่
กินบะเขือเล่นเพื่อสุขภาพดีๆ เฮ้ย แซ่บบ่เสียนัด
ครับอยู่ครับ
เห็นบ่มองแล้ว เดี๋ยวมีผักเขาคือบ่กินผักว่ะ แซ่บเด้อ เราต้องแกะออกมา จุ่มน้ำ นี่คนอีสานอีหลีมันต้องใส่มือต่อ จบ อันนี้ผักแจ๊สสเปโร่ครับ ผักแจ๊สสเปโร่
ผักโจรสลัด
<laughs> ตัวอะไร
อย่าหาเว้าพี่น้อง
เหมือนเดิม ตอนนี้เริ่มฝนสิเริ่มแห้งแล้ว สิได้เมียนสมโนครัวแล้วตอนนี้พอกินมาเด้อ แซ่บแซ่บ ตื้อๆโอ้
มันมีข้าวปุ้นด้วยนะเราลืมใส่
บ่เคยแซ่บปานนี้มาก่อน โอ้ยลืมขอบคุณนะ โอ้เสียบนัด สุดยอดเลยเสียบนัด นะ
มันก็พอได้อยู่พี่น้อง
จับเลยจับเลย โอเคได้ ดูนะแซ่บปานใดนะมึงเอาเลยเนี่ย มึงเอาเลยแซ่บปานใดครับนี่
ผมกะย้านผมลวกหอยบ่สุกอยู่
กินได้จนเขาปุ่นติดปาก ไม่รู้ตัว บ่อย่างครับเพื่อความสุข ของประชาชน
ติดบ่
คุณคิดยังไงกับตำหอยแครงวันนี้ ผมถือว่ามันสุดยอดมากเลย
ผมถือว่ามันปอกยากมากเลย เพราะว่าผมลวกบ่สุก
ดูคือเหรอ ครับ ครับ ครับครับ เดี๋ยวให้ตากล้องไม่กินน้ำ สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับไปชวนเพื่อนพี่ลุงป้าน้าอามาดูเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รัวๆเลยนะครับ ถึง500 sub ผมมีของมาแจกครับจะเป็นอะไรรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวไปกินก่อนครับ บ๊ายบายฮะ โอ้โห จัดมันหนาวไหมห้อง
บ่ฝนตกแล้ว
ไว้ฝนกับลงมาแบบนี้
แห้งแล้วแห้งแล้วแห้งแล้วเตาแก๊สเปียก
นี่ก็ได้ บ๊ายบาย